ในช่วงนี้ผมจะบอกวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆสำหรับคนดวงตกแบบ
เป็นเบสิกก่อน
เบสิกเลยนะ แนวทางของผมผมไม่ได้ เอ่อเรียนรู้เรื่องดาราศาสตร์หรืออะไรเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจาก เซนส์ละกันในสิ่งนี้ผมอ่ะ ใช้สิ่งแรกเลยนั่นก็คือ การหยุดนิ่ง ดึงสติ สวดมนต์ ระลึกคุณ พระศรีพระรัตนตรัยแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยนะขอพลังบารมีเนี่ย ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ศาสนาของเราเนี่ยหรือว่าสิ่งที่คุณเคารพนับถือ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์พ่อแม่เนี่ยให้มาปกป้องคุณคุ้มครองคุณก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณปล่อยวางทุกสิ่ง มองในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นสาระ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็หมั่นทำบุญทำบุญในที่นี้ไม่ใช่เอาเงินสาดเข้าไปทำบุญด้วยใจอันบริสุทธิ์ แล้วก็บอกว่าบุญกุศลที่ลูกทำเนี่ยขอให้เทวดาประจำตัวที่เคยปกป้องดูแลคุ้มครองลูกตั้งแต่เด็กน้อยตั้งแต่แรกเกิดตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ย ส่งพลังมาคุ้มครองลูกด้วยด้วยกายหยาบของลูกเนี่ยลูก จะนำพาบุญเนี่ยเพื่อเสริมให้กับท่าน เทวดาเราเคยเห็นไหม อากาศธาตุมาก แต่เรามีกายหยาบเราทำได้ไหมเราหยิบสิ่งของได้ไหม เราสามารถเอ่อเชื่อมความรู้สึกของคนที่ตกทุกข์ได้ยากโดยแบ่งปันได้ไหม ทำได้หมด เนี่ยแล้วเราก็บอกเวลาเราทำอ่ะ ก็บอกว่าขอให้เทวดาประจำตัวเนี่ยได้รับบุญกุศลนี้ พร้อมกับลูกด้วยเถิด แล้วหลังจากนี้ลูกทำบุญกุศลอะไรอ่ะจะนึกถึงเทพเทวดาที่ประจำตัวลูก
อุทิศบน
แล้วขอให้เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอ่ะที่อยู่รอบตัวลูกจงเป็นเกราะแก้วคุ้มกันคุ้มภัยให้กับลูก
อืม
แล้วให้ลูกเนี่ยมีรังสีอ่ะ ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเป็นออร่าเป็นดาราเป็นแบบขึ้นมาให้แบบกลับมาแบบกลับมาอีกครั้ง
เป็นออร่า
มันไม่เกี่ยวว่าคนหล่อหรือคนสวยบางทีคนหล่อคนสวยดิ้นรนแทบตายปีนตะข่ายตั้งเยอะแยะก็ไม่ได้มาเป็นสตาร์ ใช่ไหม มันเกี่ยวข้องกับว่าคุณน่ะได้รับความเมตตาจากพลังงานและสิ่งที่คุณทำขนาดไหนบางคนไม่ได้หล่อได้สวยทำไมเขาต้องได้ดีบางคนนู่นนี่นั่นแต่ยิ่งถ้าคุณมีเนี่ยรูปลักษณ์เป็นทรัพย์อยู่แล้วหรือว่าคุณไม่เนี่ยแต่คุณก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ทำไมเนี่ยเราถึงเห็นว่าเฮ้ยทำไมว่าคนรวยเนี่ยเวลาทำบุญแล้วทำไมมันยิ่งรวยต่อไป ก็เขาทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ไง และเขาทำเพื่อเผื่อแผ่ต่อไปไงมันถึงเป็นสะพานทอดส่งต่อ การที่เราดวงตกเพราะว่าเราอะไม่มี
ไม่มีปูนแล้ว
เชือกไม่มีบันไดไม่มีราวกั้นที่ให้เรากันแล้วเราจับเลยเพราะเราเนี่ยอยู่กับตัวเราเรานึกถึงแต่ตัวเราเป็นหลักเราคือศูนย์กลางของจักรวาล เราคือตัวฉันของฉัน คนอื่นไม่ได้เลี้ยงฉัน พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดก็แค่ทำให้ฉันเกิดฉันปากกัดตีนถีบมาด้วยตัวฉันเอง ฉันไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่ฉันต้องเห็นแก่ตัวฉันเองก่อน นิดก็ไม่ให้หน่อยก็ไม่เอา เอาแต่ตัวเองเป็นหลัก แต่เวลาจมน้ำตะเกียกตะกายตะโกนทั่วท้องฟ้า คุณคิดว่าใครจะมาช่วยคุณใครจะโยนเชือกให้กับคุณไม่มีผมไม่ได้พูดว่าให้คุณจะต้องแบบเป็นจิตเอ่อเป็นเป็นทาน แต่มันเกิดจากกายของคุณในสมองและจิตใจของคุณว่าคนเราเห็นไหมทำไมเขามีบุญนะดูหน้าตามีบุญแล้วแบบเป็นจิตใจแบบว่าโอ้โหแบบนี้มันเกิดจากภายในมันไม่ได้เกิดจากการเสแสร้ง
อืม
คุณจะช่วยใครอ่ะเอ้ยในหัวแว็บแรกก่อนเลยกล้องมีไหมอย่างนี้เหรอ
อืม
มันก็ไม่ได้นี่ ช่วยก็คือช่วยเขาจะถ่ายก็เรื่องของเขา เขาจะหรือว่าเราจะทำในสิ่งนี้ก็คือทำให้ให้ถูกที่ ยืนให้อยู่ถูกจุดอ่ะมันก็ไม่จม ดวงอ่ะมันขึ้นลงได้อยู่แล้วอันนี้คือความเชื่อผมอ่ะยังกลัวเลยว่าเวลาถ้าดวงคนเรามันขึ้นเปี้ยงอย่างผมเนี่ยมันดวงขึ้นฟืบเรามีชื่อเสียงตั้งแต่เด็กใช่ไหมสามารถทำมาหากินเนี่ย แต่ผมภาวนาอยู่เสมอขอให้ลูกเนี่ย ไม่ต้องขึ้นสูงสุด และก็ไม่ได้ให้อยู่ต่ำสุดขอให้ลูกอะ ลอยอยู่บนเส้นกลางๆเนี่ยตลอดไป แค่นั้นเองผมจะทำอย่างนี้ทุกครั้งแล้วผมก็จะบอกว่าสิ่งที่ลูกทำไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแต่สิ่งที่ลูกทำอยู่เสมอเนี่ยเพื่อ บำรุงหัวใจและเทพเทวดาที่ดูแลลูกเพื่อให้ปกป้องดูแล คำว่าในอนาคต จะยากดีมีจนหรือจะสำเร็จหรือว่าจะตกอับยังไงแต่ผมเชื่อมั่นอยู่เสมอว่า ต่อให้ผมตกอับ ผมก็ไม่ได้ก้มหน้าร้องไห้แล้วบอกว่ามันคือกรรม แต่ผมจะยอมรับกับมัน แต่ผมจะสู้กับมันให้ผ่านพ้นไปเพราะว่าทุกอย่างมีทางแก้แล้วทางออกคนเราเนี่ยถ้าอยู่ในภาวะคับขันน่ะแล้วก็บอกว่า ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ช่วยฉันทีคนตะโกนออกไปบอกว่า ออกมาสิตรงนั้นมันร้อนไม่ได้ฉันจะต้องยืนอยู่ตรงนี้ทุกคนรู้ด้วยว่าฉันไฟไหม้ฉันร้อนมากแต่ตรงเนี้ยออกได้ไม่ไป ก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น เพราะอะไรไม่มีสติ
อืม
แล้วก็คิดว่า ทุกคนจะต้องมาช่วยเขาโดยการอุ้มเขาออกไป มันไม่ใช่ นี่แหละมันคือหลักที่ง่ายๆเราไม่ได้คุยแบบว่าผมไม่ได้มีปริญญาเก้าผมไม่ได้อะไรแต่เราพูดด้วยอายุแบบจะห้าสิบแล้วเราก็ผ่านพ้นประสบการณ์ชีวิตเห็นเกิดแก่เจ็บตายทนทุกข์ทรมานเห็นในสิ่งที่เราต้องทำภาระหน้าที่แต่ขอบอกเลยว่าไอ้เรื่องดวงเนี่ย ตั้งแต่โบราณกาลเขาถึงมีคำว่าดวงเมือง
ใช่ ผูกดวงเมือง
ผูกดวงเมืองและเราอะ ถ้าเราวางสายเนี่ยเราจะไม่เชื่อเหรอ ต่างชาติอ่ะคุณบอกว่ามันไม่มีหรอก คุณเคยไปพิสูจน์ทราบขนาดนั้นหรอ คุณทำไมมันถึง ผู้นำประเทศมันต้องใส่ชุดสีนี้ ทำไมมันต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องแสดงความยิ่งใหญ่โดยนั่งโต๊ะแบบนี้นู่นนี่นั่นมันมีมันมีบอกหมดแต่ว่ามันบอกในเชิงของวิชาการว่าเป็นผู้นำจะต้องนี้แต่มันมีทุกอย่าง
มีทุก ที่
เพื่อเป็นการกำหนดว่า ภาวะของผู้นำคือมันต้องสมทุกอย่างทั้ง ราหูทั้งราศีทั้งทุกอย่างบุญบารมีมันถึงขึ้นเป็นผู้นำชี้เป็นชี้ตายคนได้อะคุณคิดว่ามันดวงเก่งไหมล่ะมันดวงดีไหมล่ะ แข่งมาเป็นล้านคนหรือว่าไงมันขึ้นมาหรือว่าคนที่เป็นข้าราชการน่ะ ยิ่งข้าราชการทหารเนี่ยโหพีระมิดเลยกว่าจะขึ้นเป็นหนึ่งอ่ะคุณคิดว่าดวงเขาเป็นยังไงเนี่ยแหละเขาถึงเราถึงเห็นข่าวบ่อยๆทำไมตำรวจทหาร ถึงชอบทำวัด สร้างพระสร้างวัดสร้างโบสถ์ เออ เห็นไหมและทำไมคนรวยอ่ะทำไมถึงชอบสร้างวัดสร้างพระทำไมถึงชอบทำบุญ เพราะมันต่อยอด แต่เวลาถ้าเราไม่มี เราชอบคิดว่า โลกนี้ไม่ยุติธรรมกับเราเลย
อืม
แต่ทำไมบางคนไม่มีแต่เขามีความสุขที่เขาทำเพราะโลกยุติธรรมสำหรับเขาในแบบของเขามันก็จะพอดี ศักยภาพมีเท่านี้แต่อยากขอให้ได้เป็นพันล้าน แต่คุณไม่ active อ่ะมันจะไปได้ไหม นั่นคือเรื่องหนึ่งนะง่ายๆแต่ถ้าเรื่องดวงดีเนี่ย เราแบบเอาแบบฉาบฉาบของเราเนี่ยทางสายมูนะ เดินมาคุณจะเห็นเลยออร่าของเขาแม่งมีชัดเจน
ใช่
เห็นเลยว่าแบบนี้คนนี้แม่งคุณนายคะคุณผู้ชายคะมันจะเห็นชัดเจนเลยคุณเดินในห้างอ่ะคุณจะเห็นเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนดวงตกอ่ะ เขาไม่ได้มาพูดให้คุณหรอก แต่เขาก็จะฉีกตัวห่างไปคุณถึงจะเห็นว่าเวลาเราดวงไม่ดีหรือว่าเราอ่ะเนี่ย คำดาวคำดาวลงมาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ บุ๊กจะบอกว่าสิ่ง
เดินไปก็ไม่มีใครสนใจนั่งปักปุ๊บไอ้นี่นั่งปั๊บ
กูลุก
คนอื่นลุก
อืม
เป็นอย่างนี้
ไม่
ดังนั้นเนี่ยมันต้องแก้ อ่ะพูดอยากพูดเลยพูดเลยน้อง
ปุ๊กปุ๊ก ไม่ปุ๊กจะบอกว่าสิ่งที่พี่ใหญ่แนะนำอ่ะดีนะคะที่บอกว่าเวลาดวงตกอ่ะต้องทำอะไรอาราธนาอะไรยังไงปุ๊กจะบอกว่าดีแต่เวลาคนที่ดวงตกแล้วอ่ะมันไม่มีสติจริงๆมันนึกไม่ถึงจริงแต่ปุ๊กจะแนะนำอย่างนี้ค่ะสิ่งที่พี่ใหญ่พี่ใหญ่แนะนำอ่ะ
อืม
เราสามารถทำได้ตั้งแต่บัดนี้ ตอนที่เรายังดวงดีอยู่ เข้าใจไหมคะ
อืม
คืออาราธนามาครอบตัวเราไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เสียหาย
อืม
เพราะว่าถ้าถึงเวลาที่คุณดวงตกคุณดวงตกโดนของโดนคุณไสยหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่
อืม
คุณจะคิดไม่ถึง
อืม
คุณจะเหมือนกับนึกไม่ถึง คิดอะไรไม่ออกเลยอย่างปุ๊กอย่างพี่ใหญ่พูดเหมือนกัน อยู่ๆเคยคิดงานได้เคยคิดอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ๆมันตื้อไปหมดสมองมันตื้อคิดไม่ออกอยู่ๆเคยเหมือนกับ เอ่อคุยกับใครแล้วก็ได้ ได้งานได้การสนับสนุนที่ดี ก็ไม่อยากคุย ทุกทุกอย่างก็หนีหายไปโดยอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แนะนำว่าสิ่งที่พี่ใหญ่บอกอะดีมากนะ ทำได้เลยค่ะมันไม่เสียหายอะไรเลย
อืม
อาราธนาพระพุทธเจ้าลงมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวประจำตนแล้วก็ อุทิศบุญให้ท่านด้วยท่านจะได้แข็งแรงปุ๊กอะเมื่อก่อนปุ๊กทำนะ
อืม อืม อืม
ปุ๊กปุ๊กทำแต่พอความขี้เกียจพอมีงาน
อืม
ขี้เกียจสวดมนต์ขี้เกียจไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยถึงช่วงเวลาของมันมันก็เลยยิ่งดิ่งจากคนที่เคยสวดมนต์ทำวัดเย็นเคยกรวดน้ำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถือศีลอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นไม่เอาอะไรเลยแล้วพอถึงเวลาตกอ่ะมันก็เลย
อืม
ไม่มีสติเลย
อืม